สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอูน้ำไส้เนาะครับผมแต่เช้าเนาะครับผมบรรยากาศหนาวๆครับก็ได้มาตามแนวทางให้ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อครับก็ อย่าเผลออย่าพลาดนะครับอูน้ำไส้พยายามตามหาแนวทางให้ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับผมก็ ฝาก ให้ได้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนำกันทุกคนเนาะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมที่เข้ามา รับชมรับฟังคลิปของอูน้ำไส้เนาะครับผมจนจบคลิปเนาะครับขอให้อยู่ดีมีแรงร่ำรวยเงินทองนะครับผม ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับผมอ่า สู้ๆต่อไปเนาะครับผมเลขมีเข้ามีหลุดได้เป็นธรรมชาติของแนวทางเนาะครับ ก็พยายาม ทำหน้าที่ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนำกันเนาะครับ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อูน้ำไส้นะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจทำคลิปต่อๆไปให้ เอฟ ซี ทุกคน ได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับก็ เพื่อ ได้โชคได้ลาภนำกันเนาะครับผมงวดต่องวดกันไปเลยเนาะครับก็ อย่าเผลออย่าพลาดเนาะครับผม มื้อนี้ก็มาตามปู่บุญหลายเนาะครับผมงวดก่อนก็เข้าตรงๆเลยเนาะครับ อย่าเผลออย่าพลาดนะครับผมปู่บุญหลายให้แนวทาง ชัวร์ๆเนาะครับ งวดนี้ก็เลยได้มาตามต่ออีกครั้งเนาะครับผม ปู่บุญหลายสายป่าเนาะครับ ขอบคุณปู่บุญหลายนะครับที่ กรุณาเมตตาให้แนวทางลูกหลานเนาะครับผม ให้ได้มาถ่ายทอด ให้แฟนคลับทางช่องอูน้ำไส้ได้รับชมรับฟัง กันทุกคนเนาะครับ เอฟ ซี ทุกคนก็ อย่าลืมกดติดตามห้ามพลาดคลิปต่อๆไปของอูน้ำไส้เด้อครับอูน้ำไส้จะพยายามตามหาแนวทางเนาะครับผม เอาครับเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับ ไปรับชมรับฟัง ปู่บุญหลายนำกันได้เลยครับ ปู่ครับบุญน้ำไส้กราบนมัสการครับปู่
เจริญพร
ครับอยู่ดีสำบายบ่ครับปู่ทางพุ่นครับ
อยู่ดีสำบายหนาว
หนาวคักบ่ครับปู่
อืมเย็นเบิดปากแตกเบิดแล้ว
โอ้ทางดีก็ เย็นคักขนาดได้เลยครับปู่จนซ่าหมดเนาะครับ
ยามมื้อเช้าล้างหน้าเนี่ยโอ้ยคันน้ำมือน้ำหยังไปเย็นหลาย
แม่นอยู่ครับปู่ โอ้หนาวนี่ตาย้านอยู่เนาะครับ
หน้าแห้งแล้วปากกระแตก
<laughs> ปากก็แตกแล้วเนาะครับ
มันมันเย็นหลาย
ครับผม งวดก่อนปู่ก็เดินดีนะครับปู่เน้นให้พร้อมแปดห้าห้าแปดเนาะครับปู่
แม่น
เข้าโตกลับครับผม เน้นให้พร้อมโอ้สุดยอดเลยครับปู่เข้า ก็อย่าเผลออย่าพลาดเนาะครับ
งวดนี้ก็เขาคือเก่าหั่นละงวดนี้
วันนี้ก็อย่าเอาคือเก่าเนาะครับปู่
เออเขา เขานักก็เก่า
โอ้เขานักเก่าๆพร้อม
เออว่าเสียก็เสียนักความงวดนี้
ครับปู่ ซื้อก็ซื้อหนักเข้าก็ต้องเข้าหนักแล้วเนาะครับงวดนี้
งาน หาเตรียม
เตรียมเลยครับปู่ครับผม
เออ หกสี่
หกสี่ครับผม
เจ็ดสอง
เจ็ดสองครับ
เอออันนี้ให้คู่ให้คู่เดียวว่าอันนี้
อันนี้บนบ่ครับ
เอาบนล่างทำยังไง
เอาบนล่างกลับนำเนาะครับปู่
บ่บ่เขียนบ่ให้เขียนตัวกลับเด้
เอาบนล่างอย่างเดียวเนาะครับ
เออว่า
ครับผม
แล้วแต่สิกลับบ่กลับนะให้ได้เงินก่อนจังกลับก็ได้หรอก
<laughs> ครับปู่
ให้ได้เงินก่อนจังไปที่กลับเอามันง่าย
โอ้ ไปขึ้นเงินเอาโลดเนาะครับปู่
แม่นให้ได้เงินแต่ก่อนจังกลับอยากลาบก็ได้ลาบเด้ออยากต้มก็ได้ต้ม
โอ้ ก็ยังดีแล้วครับปู่ <laughs>
ตอนนี้มัน จังไหนคู่เดียวเนี่ยละเพราะว่ามันใจกัน
ครับ
พอเมื่อเช้านี่ก็โทษทางซื้อไว้อีกแล้ว
ให้ โอ้สั่งซื้อมันจะบ่อั้นหมดแล้วบ่ครับปู่ตัวนี้
เต็มแล้วเด้ทั้งซื้อเต็มแล้วเด้
โอ้ แต่เสียดาย
ซื้อผู้เดียวเต็มจ่อย
ปู่ซื้อผู้เดียวบ่ครับ
แม่น
โอ้บ่แบ่ง เลยเนาะครับ
เพราะว่าผู้ใดที่ซ่าเนี่ยเบิดโอกาส
<laughs> บ่ทันปู่เลยเนาะครับปู่
เออลอตเตอรี่กับที่หาที่ไปนี่แหละ
โอ้ รางวัลที่หนึ่งก็มาตัวนี้เนาะครับ
แม่น ได้ทางพระใหญ่แน่เนี่ย
เลขงวดนี้ต้องมีสี่เนาะครับปู่
แม่นมีที่
หกสี่เจ็ดสองครับผม โอ้
แต่มันเป็นไปได้เนี่ยเจ็ดสองอย่างเป็นบนอยู่
อืมปู่เน้นตัวใดครับสองตัวนี้หรือว่าเน้นสองสุดเลยครับ
เออทั้งคู่นี่
เน้นคู่หนึ่งเลยเนาะครับผม
เออเพราะว่านี่เน้นทั้งคู่เลยเพราะว่าเลขตองวดเนี่ยมันเป็นเลขหกสี่
ครับ มักขนาดเลยเนาะครับ
ว่าจะบอกตั้งแต่แรกคนละแต่ ขึ้นแรกคนละ
อืม
ว่าโทรไปบอกละ
ครับผม ปู่ก็มักคักเลยเนาะครับตัวนี้แม่นคักๆแล้วเนาะครับ
อายุปั๊มนะพอมันจะออกรอบสุดท้าย
อ๋ออายุพร้อมครับผม
เออมันจะออกอายุ เพราะนั้นพอตอนนั้นมันออกมาสามเทียอายุเนี่ยออกมาสองเทียมันจะออกนี่เทียที่สาม
ครับปู่ ครับ
เจ็ดสองเนี่ย เคยบอกทั้งช่องปุ่นมันมันมาเทียหนึ่งแล้วรอบนี้มาอีกเทียหนึ่ง
อืมมาอีกครั้งเนาะครับปู่รอบนี้
งาน ออกความมาแล้ว
อืมออกพร้อมครับผม เป็นจั่งใดครับปู่ออกบิณฑบาตแต่เช้าๆครับ
มันก็ แต่ว่ามันเย็นนั่นแหละมันเจ็บตีน
โอ้ก็สิเจ็บตีนคักเนาะครับปู่ <laughs> ครับ
มันขี้หิน มันเป็นหินน้ำน้ำไหม
ครับ มันเป็นหินแห่เนาะครับปู่
มันเป็นเขาระเบิดมาตะปูเห็นไหม
อ๋อ หิน หินนั่นเฮ็ดเรือนสมปูนครับปู่
เอออันเขียวๆน่ะ โอ้มันละเจ็บแต่บัดนี้มันเป็นตาปลาบัดนี้มันแห้งเติม
โอ้ เป็นตาปลาพร้อมหนาวพร้อมบาดนี้
เออ
<laughs>
โอ้ยดังจะแหงปากกระแตกจบก็โอ้ยมีบ่ละโอ้ยจะมันขี้หายเด้อบ่ได้คนหน้าหน้าหนาวนี่บ่ได้ขี้หาย
บ่แม่นบ่แม่นผู้งามเนาะครับปู่หน้าหนาวนี่เนาะ
ว่า เต้งเหี่ยวเต้งแหงเต้งไล่โอ้ยบ่เป็นจังไดดอกเนาะ
<laughs>
เมื่อแน่มึงละโอ้ยแต่คนก็ขี้ไล่คือกันหันดอกเบิ่งมือแน่เลยว่า
สิคือ <laughs> สิคือฝรั่งก็บ่แม่นเนาะครับปู่ หน้าหนาว โอ้
มันนั่นโพดนี่เลยว่าว่าย ออกของบ่ายเลยล้มมือเบือพุ่นนะ
โอ้ ลมพร้อมนี่ล่ะอันตาย้านเนาะครับปู่ลม
เมื่อวานล้มตีปากแตกมื้อนี่บ่ออกไปเลยมื้อเนี่ย
<laughs> พอดีแหล้วครับลมพัดเลขเข้ามา หกสี่กับเจ็ดสอง
เออมัน มันเก่าแล้วล่ะ
ครับปู่
มันเก่าคักเก่าแล้วเลยนะถือคักแล้ว
ครับ เอาครับปู่ท้ายคลิปนี้มีหยังฝาก เอฟ ซี บ่ครับ
ฝากแต่ว่าเนี่ยผู้ใดที่หลายได้หลายได้งอนเนี่ย
โอ้ผู้ใดซื้อ
อืมบ่บ่บ่ต้องกลับก็ได้ดอกมัน
ครับ
ถือแล้วเนี่ยจังไปถือกลับเอาวางที่รถ
ครับปู่
เออบ่มั่นใจได้งอนเนี่ย
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม เอา
ว่าเขาได้เงินพร้อม
ครับปู่เอาอูนำไชกะ
เออก็ให้ อยู่ดีมีโชคทุกผู้ทุกคนทางช่อง
ครับปีใหม่นี้เนาะครับปู่
เออให้ได้รับปีใหม่กันทั่วหน้า
ครับผม ครับ อูนำไชกะ
ให้ได้ทุกผู้ทุกคนผู้ได้ชมในคลิปของ น้ำเชี่ย
ครับปู่
เออ ก็ให้ได้เบิ่งกันละในทางช่องนี่ละมันจะง่าย
ครับ
เออ
เอาอูนำไชกะรบกวนปู่เพียงส่ำนี้เด้อครับ
ครับ
ครับกราบนมัสการครับปู่
เจริญพร
เอาครับก็ได้ตาม ปู่บุญหลายให้เรียบร้อยแล้วเด้อครับผม ท้ายคลิปนี้ก็อวยพร เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมให้ได้เลขปู่ไปตรงๆให้เข้าทุกคนเนาะครับผม ให้ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับอยู่ดีมีแรงร่ำรวยเงินทองสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ